สวัสดีครับวันนี้ผมมาแนะนำแบตเตอรี่ EFB นะครับ กับรถยนต์รุ่นใหม่ ที่มีระบบ Start stop นะครับ รถยนต์ที่มีระบบ Start stop เนี่ยก็คือจะออกแบบ ให้รถยนต์หยุดการทำงานขณะจอดหรือติดไฟแดงนะครับ โดยที่ระบบแอร์หรือระบบไฟฟ้าก็ยังทำงานได้ปกตินะครับอาจจะหยุดเฉพาะเครื่องยนต์นะครับซึ่งทำให้การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยไม่มีนะครับขณะเครื่องยนต์ดับนะครับอันนี้คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมนะครับ อ่าแล้วก็ช่วยประหยัดพลังงานด้วยนะครับ อ่าแต่ระบบ Start stop เนี่ยก็จะใช้คู่กับ ไดชาร์จอัจฉริยะหรือทำการทำงานแบบอัตโนมัติของไดชาร์จนะครับ อ่าต่างจาก รถยนต์รุ่นเก่าๆนะครับที่ไดชาร์จทำงานตลอดเวลานะครับแต่ไดชาร์จอัจฉริยะเนี่ยจะทำงานเมื่อแบตเตอรี่อ่อนนะครับและจะหยุดการทำงานเมื่อ ไฟเต็มในแบตเตอรี่ไฟเต็มนะครับ ก็จะทำให้ อายุของไดชาร์จเนี่ยได้นานกว่าในไดชาร์จในระบบรถยนต์รุ่นเก่าๆนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของระบบ Start stop กับไดชาร์จอัจฉริยะนะครับ แต่แบตเตอรี่เนี่ยก็ต้องใช้งานหนักกว่า แบตเตอรี่ในรุ่นเก่าๆนะครับเพราะว่ารถพวกนี้เนี่ยจะใช้พลังงานมากกว่านะครับ มีการสตาร์ทที่มากกว่านะครับจึงเกิดการออกแบบแบตเตอรี่ EFB ขึ้นมานะครับ แบตเตอรี่ EFB เนี่ยจุดเด่นของเขาจะมีแผ่นธาตุที่หนากว่านะครับทำให้ความจุแบตมีมากกว่าแบตรุ่นเก่าๆนะครับ อนอกจากแผ่นธาตุที่หนากว่าเนี่ย ยังออกแบบให้มีการชาร์จไฟกลับได้เร็วกว่านะครับในแบตรุ่นเก่าๆนะครับ ประสิทธิภาพที่เขาออกแบบมาเนี่ยได้มากกว่าแบตเตอรี่รุ่นเดิมๆถึงสามเท่าตัวนะครับ ก็มาดูกันอันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นของ EFB แบตเตอรี่นะครับตัวนี้ผมพามาดูแบตเตอรี่ยี่ห้อโซไลท์นะครับในรุ่น EFB ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ อันนี้ทำเฉพาะคู่ L นะครับ มาตรฐานขนาด ดี สามสิบเอ็ด นะครับตัวนี้มาดูสเปคของรุ่นนี้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ โซไลท์ EFB ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ แอล นะครับอ่าสิบสองโวลต์แปดสิบแอมป์เจ็ดร้อยสี่สิบ ซี ดี เอ นะครับรุ่นนี้รับประกันสิบแปดเดือนนะครับขนาดความกว้างสิบเจ็ดเซนนะครับความยาวสามสิบเซนส่วนความสูงจากฐานถึงขั้วแบตยี่สิบสองเซนนะครับน้ำหนักยี่สิบเอ็ดกิโล อ่าถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการดูละเอียดเข้าไปในเพจของโซไลท์ได้นะครับอันนี้ผมทิ้งลิงก์ไว้ ตัวนี้ใส่ในรถยนต์ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยเป็นระบบ Start stop นะครับ ก็จำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่ EFB นะครับ เพื่อให้รถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็ควรใส่แบตให้ตรงรุ่นนะครับ อ่า ถามว่าใช้แบตธรรมดาแทนได้ไหมในสมัยเมื่อปีสองปีก่อนเนี่ยเรายังไม่เข้าใจเรื่องแบตเตอรี่ EFB เราก็ใส่แบตธรรมดาแทนนะครับ ก็ผมบอกว่ายืนยันว่าใช้ได้นะครับ แต่ปัญหาที่เจอในแบตธรรมดานี่ก็คือว่าแบตธรรมดาชาร์จไฟกลับช้ากว่าแบต EFB นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยบางทีเกินปีไปแล้วก็จะมีปัญหาแบต ชาร์จไฟกลับเข้าช้าทำให้สตาร์ทรถไม่ได้นะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ อันนี้ผมเอาแบตธรรมดาใส่ในรถลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นแบตของ Amaron นะครับ รุ่น Highlight หนึ่งศูนย์ห้า ดี สามสิบเอ็ด แอล ขนาดเท่ากับแบตที่ติดรถมาเป๊ะเลยนะครับ แต่ไม่ใช่ EFB นะครับ เป็นแบตธรรมดานะครับ อ่า เจ้าตัวนี้เนี่ยใส่ในรถลูกค้าจะใช้ได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เดือนนะครับ ก็จะเจอปัญหาที่สตาร์ทไม่ติดนะครับ อันนี้คือข้อสันนิษฐานเราก็คือว่าแบตแบตธรรมดาเนี่ยการชาร์จไฟกลับเข้าช้านะครับ เลยทำให้มีปัญหาแบตค่อยๆอ่อนอ่อนไฟลงนะครับ จนทำให้รถสตาร์ทไม่ติด อันนี้ผมเอาทำมาเอาแบตกลับมาชาร์จไฟใหม่ก็กลับมาที่ สิบสองจุดหก โวลต์แล้วก็ เจ็ดร้อย ซี ดี นะครับ ซึ่งถือว่าปกตินะครับ ตัวนี้เนี่ยเอาไปใช้กับรถอื่นได้นะครับ ที่ไม่ใช่รถที่มีระบบ Start stop นะครับ น่าจะใช้ได้อีกอีกอีกยาวเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แบตเสียนะครับ แต่หมดแบตหมดไฟเมื่อใส่อยู่ในรถ รถ Mazda ที่มีระบบ Start stop คันนี้นะครับ อ่า ปัจจุบันเนี่ย ในแบต EFB กับแบต เอ จี เอ็ม เนี่ยทางร้านไม่ไม่ได้สต็อกในร้านนะครับ ที่ไม่ได้สต็อกเนี่ยไม่ใช่ไม่ไม่อยากขายนะครับ แต่จำนวนรถที่ใช้เนี่ยมันยังน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อลูกค้าต้องการเนี่ยทางทางร้านเนี่ยจะทำการ สั่งจากโรงงานนะครับ ก็สามารถจัดส่งถึงร้านได้ภายในหนึ่ง หนึ่งถึงสองวันนะครับ ลูกค้าก็จะได้ของนะครับ ข้อดีก็คือว่าลูกค้าจะได้แบตแบตใหม่ๆเลยนะครับ จากโรงงานนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ค้างสต็อกนานอยู่ในร้านนะครับ อันนี้ฝากไว้จะได้เข้าใจร้านนะครับ เพราะแบตรุ่นนี้เนี่ยรถยังน้อยอยู่นะครับ แล้วถ้าเกิดเรามาสต็อกที่ร้านทั้งเจ็ดรุ่นเนี่ยกว่าจะได้ขายออกไปเนี่ยก็ใช้เวลานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการตรงรุ่นใน EFB ตัวนี้เนี่ยรอสัก หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ก็จะได้ของนะครับ ทางร้านจะทำการเบิกมานะครับ ซึ่งได้ได้แบตใหม่ๆนะครับ อ่าแบตพวกนี้เนี่ยผลิตจากเกาหลีนะครับโซไลท์เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ผลิตในเมืองไทย บางทีเบิกจากโรงงานมาก็จริงนะครับ ร้านก็จะทำทำการชาร์จไฟนะครับ อ่าด้วยเครื่องชาร์จที่ร้านนะครับ ให้ไฟเต็มนะครับ ก่อนใส่รถลูกค้านะครับ ให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับว่า อ่าหลังจากชาร์จไฟแล้วเนี่ยไฟก็จะกลับมาที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถใส่ในรถได้นะครับอันนี้เป็นสเปคอย่างละเอียดของ โซไลท์นะครับ EFB ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ แอล ตัวนี้ทำเฉพาะคู่ L นะครับ เขาจะเน้นมาสำหรับรถยนต์ Start stop นะครับ มาดูกันนะครับ ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นของแบตเตอรี่ EFB นะครับ ถามว่าจำเป็นไหมที่ร้านแบตต้องขายก็ถือบอกว่าจำเป็นนะครับ อ่าเพราะเดี๋ยวนี้ศูนย์บริการก็จะเน้นกับลูกค้าว่าถ้าเกิดไม่ใส่แบตตรงรุ่นเนี่ยเวลารถยนต์มีปัญหาจะไม่รับประกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาสะดวกก็ใส่ที่ศูนย์นะครับแต่ราคาก็จะแพงกว่าร้านแบตนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนต้องการ ต้องการประหยัดนะครับประหยัดสัก หนึ่งถึงสองพัน บาทเนี่ยก็มาใส่ที่ร้านแบตเตอรี่ได้นะครับแล้วรอสักนิดนึงนะครับจะได้ของใหม่นะครับเราจะทำการเบิกที่โรงงานของใหม่สดๆนะครับให้รถลูกค้านะครับคลิปนี้ขอจบเท่านี้นะครับสวัสดีครับ